ตอนที่หนึ่ง วันโลกาวินาศวันที่สาม พายุหิมะขนาดใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์กำลังโหมใส่โลกมนุษย์ รวมทั้งปีศาจมากมายที่ยังไม่ถูกกำจัด เคร่ง หือ เกือบไปแล้วไหมล่ะ เผลอไปชนขวดยาเข้า ยังดีนะ ที่มีเจ้าหมานี่มาคอยคุ้มกัน ยาเท่านี้ก็น่าจะพอแล้ว หลังจากนี้แค่ไปเอาอาหารในร้านสะดวกซื้อก็พอ เอ๊ะ มีมือถืออยู่เครื่องหนึ่ง อาจจะรุ่นเก่าไปหน่อย แต่ก็ยังดีกว่าไม่มีแล้วนะ เฟยเฟยบอกว่าถ้าเจออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ให้เอากลับไปด้วย ถึงจะไม่รู้ว่าเอาไปทำอะไรก็เถอะ แต่ว่าถ้ามีอุปกรณ์มากพอ เธออาจจะสร้างยานอวกาศขึ้นมาก็ได้นะ หนาวจริงๆเลยแฮะ จึกจึก บนถนนเต็มไปด้วยซากศพของโชคร้าย ของคนโชคร้ายที่หนีไม่ทันสินะ อยากรีบกลับเข้าไปในตึกเร็วๆจังเลย จากที่นี่ไปถึงห้างสรรพสินค้านั้น ดูเหมือนจะไกลพอสมควร ต้องผ่านพื้นที่โล่งนี่ก่อน หืม ดึงดูดความสนใจมันไว้ แล้วกำจัดทิ้งซะ โอเค ช่วงต้นของวันโลกาวินาศสามารถควบคุมปีศาจโง่ๆได้แบบนี้ นี่มันสะดวกดีจริงๆเลยแฮะ อืม ชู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 ฟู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 ฟุบเอื้อเอื้อเยี่ยมไปเลย คิดไม่ถึงว่าจะเรียนรู้ได้เร็วขนาดนี้นะเนี่ย ถ้าเป็นแบบนี้อีกไม่นานคงถึงห้างนั่นได้แน่ ปีศาจระดับต่ำแบบนี้ไม่มีทางขัดขวางพวกเราได้หรอก พวกเรามาเลียนเสียงหมาไปด้วยกันเถอะ ร้องโฮ่งๆไปด้วยกัน ชิบหายแล้ว เขาว่ากันว่า แปดถึงเก้า ส่วนของชีวิตจะเป็นเรื่องที่คาดไม่ถึง แต่วันนี้ฉันให้เต็มสิบเลยล่ะ หืม เอ๊ะ ยืนบื้อทำไมอยู่อีก รีบหนีเร็ว พิว ถึงแม้ว่าจะมีแต่พวกปีศาจร่างมนุษย์ระดับต่ำ แต่จำนวนมันมีมากเกินไป ถ้าใช้แรงหมดแล้วก็ แย่แน่ ต้องรีบหนีไปหลบในที่ที่ปลอดภัยก่อน วิ่ง เร็วมาก ยา ตี เอือ ใส่หัวไปซะ รีบหนีเร็ว อย่าไปสู้ เจ้าหมานี่ใช้ได้นี่หว่า แต่ตอนนี้ต้องหนีเอาตัวรอดก่อน เอื้อ เจ้าหมาโง่ แม่งเอ้ย เจ้าหมานี่ช่วยยืดเวลาไปได้นิดหน่อย น่าจะพอสำหรับหนีเข้าไปในตึกข้างหน้านี้ได้ ตุ้ม ดุมดุมดุม หืม นี่คือความต่างชั้นของระดับเหรอ ภาพก็ตัดมาที่กระเป๋านะครับ กระเป๋าได้เปิดออก มีการเรืองแสงออกมานะครับ และการ์ดก็สลายหายไป อึก เอ๊ะ เวลานี้ ประตูบานนี้ นี่มัน ฉันเกิดใหม่อีกแล้วเหรอ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับตอนที่หนึ่ง นี่เครดิตผู้แปลนะครับ